แค่แบบโลนึงอะไรอย่างเงี้ยร้อนเอา
บรรยากาศการเดินทางนะคะเพื่อนๆค่ะ Go to อ่างทองจ้า ชมวิวบรรยากาศสองข้างทางนะคะเพื่อนๆค่ะ
ที่ทำไม่มีไม่เป็นเดิมเราสามารถทำเป็น นี่ได้สามารถ extrude ได้ เพราะว่าแบบเนื้อแป้งมันไม่ได้แข็งเนื้อแป้งที่อยู่ ไม่สามารถ เราก็ใช้เทคนิคการยืด ใช้เครื่องยืดเนื้อแป้งใช้ อ๋อแล้วก็มีเส้นบะหมี่บางอันที่สามารถใช้เครื่องจักรได้คือเส้นบะหมี่แบนตัวแบนได้ มันจะรีดรีดแล้วก็ตัดรีดแล้วก็ตัด แต่ มันก็ไม่สกปรกเพราะเครื่อง extruder เครื่อง extruder นี่ มันสะสมอยู่ข้างในเครื่อง แต่ทั้งหมดแล้วอ่ะสุดท้ายเขาก็ตรวจเชื้ออยู่ดีตรวจเชื้อ แต่เส้นเล็กนี่คือแป้งมัน แป้งมันกับแป้งข้าวแป้งข้าวเจ้าผสมกันเส้นเล็กนะ แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้าถ้าเส้นเล็กเจ้าไหนที่ใช้แป้งข้าวเจ้าเยอะกว่าแป้งมัน texture มันก็จะ ร่วนร่วน ร่วนร่วนขาดขาดง่ายๆไม่เหนียวหนึบไม่ยืด แต่ถ้า
ไม่ดี
ใช่แต่มันก็มีคนชอบนะ พวกโดยเฉพาะไอ้พวก กลุ่ม instant noodle อะที่ใช้ที่แบบต้มง่ายลวกง่ายอะเขาก็จะใช้เส้นเส้นเส้นนั้น แต่ถ้าที่แบบเหนียวมากๆก็จะเป็นเส้นมันสำปะหลังแต่ถ้าแบบใช้มันสำปะหลังทำไมไม่ใช้มันสำปะหลังอย่างเดียว
แล้วเส้นอุด้ง
เส้นอุด้งนี่ใช้แป้งข้าว คล้ายๆบะหมี่ใช้แป้งข้าวแป้งสาลี ผสมกันแล้วก็ไข่ เอ้ยเส้นอุด้งไม่ใส่ไข่ ต่างกันเส้นอุด้งจะกัดขาดง่ายกว่าเห็นปะ มันมีโปรตีนใน ในเส้นเนาะ มีโครงสร้างเลย ต้องเรียน starch chemistry มาก่อน
แล้วฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้ก็ง่ายมากเลย ฟองเต้าหู้เนี่ยคือแค่แค่ต้มเต้าหู้ต้มต้มเต้าหู้ก่อน อืมมันมันเป็นของที่ได้เหลือจากการต้มเต้าหู้
ฟองเต้าหู้ร้อนอ่ะ
ใช่ของเหลือที่ได้จากการต้มเต้าหู้ อ่าสมมติว่าเธอจะทำเต้าหู้เคยเห็นคนทำน้ำเต้าหู้ปะ ร้านทำน้ำเต้าหู้จะมีฟองเต้าหู้
บรรยากาศแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะ
รวมสองทาง
โอ้ บรรยากาศข้างทางนะคะ ช่วงนี้น้ำท่วมนะคะเพื่อนๆค่ะข้างทางก็จะมีแต่น้ำเยอะเลยนะคะ เส้นสายในนะคะ ไปเส้นสามโคกเสนานะคะผักไห่ ไปบ้านแม่อ่างทองนะคะ วันนี้ฟ้าใสมากเลยนะคะเพื่อนเมื่อเช้าบ้านเมย์ฝนตกอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ฟ้าใสมากๆเลย ลูกชายเขา present เรื่องงานนะคะ โรงแป้งค่ะโรงแป้ง ทำเส้นหมี่ โรงแป้ง วุ้นเส้นของบริษัทต้นสนนะคะลูกชายทำอยู่ นี่นะคะวิวข้างทางสวยงามนะคะเพื่อนค่ะ โอเคนะคะ ทำคลิปการเดินทางนะคะ go to อ่างทองนะคะเพื่อนๆไปบ้านแม่นะคะ เช้าฝนตกนะคะเมย์ก็ไม่มีคลิปลงนะคะ เมย์ทำคลิปการเดินทางนะคะส่งงานที่อยู่นิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตามรับชมคลิปนะคะการเดินทางนะคะของเมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายเมย์ก็ไปต่อนะคะปูนปูน